ไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายชนิดนะครับนี่เป็นฝีมือการขยายพันธุ์ของนักศึกษาปวส.วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดพะเยาที่เขารวมกลุ่มกันประมาณ 8 คนนะครับใช้เวลาว่างมาลองลงมือปฏิบัติจริงด้วยการผลิตและก็ขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดภายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเอง ส่วนหนึ่งก็เพื่อเอาออกจำหน่ายสร้างรายได้ระหว่างเรียนไปด้วยตอนนี้ขยายพันธุ์ได้นับหมื่นต้นไปแล้วคุณผู้ชมโดยความรู้ในการขยายพันธุ์ก็เป็นการต่อยอดมาจากวิชาไม้ดอกไม้ประดับที่เขาเรียนกันอยู่แล้วสู่การปฏิบัติจริงครับมีพื้นที่ของวิทยาลัยที่สนับสนุนพื้นที่ด้วยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการใช้งานลงมือทำงานขยายพันธุ์มีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยช่วยแนะนำความรู้ต่างๆเพิ่มเติม
เออ ทำไป นี่ไงแล้วนี่
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยานายประเสริฐพรหมเผ่าบอกว่าบริเวณโซนนี้นะคุณผู้ชมเป็นฟาร์มไม้ดอกไม้ประดับอยู่แล้วด้วยก็เลยส่งเสริมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษานะครับโดยเฉพาะนักศึกษาที่เขาเรียนสาขาพืชศาสตร์จะได้มาใช้วิชาความรู้ที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยลงมือในการปฏิบัติจริงแบบนี้ครับที่ผ่านมาเด็กก็ใช้เวลาว่างนะครับช่วยกันผลิตแล้วก็คิดว่าจะผสมพันธุ์ยังไงให้ดอกไม้ออกมาสวยงามตามความรู้ที่ได้เรียนมาตอนนี้วิทยาลัยเห็นว่ามีจำนวนเยอะมากครับก็เลยจะส่งเสริมเรื่องช่องทางการขายไปด้วยเด็กจะได้มีรายได้ระหว่างเรียน
อืม ใช่ มุสลียำยำ เล่นแกะเลย ทำอยู่
ตอนนี้ที่ทำไว้ในฟาร์มก็น่ามีกว่า100ชนิดนะครับ
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คือ อ่า
เจ
เป็นไม้ดองไม้ประดับนะครับที่ไปเอาจาก
อืม
ที่อยู่ในวิไลครับที่มันมีน้อยครับแล้วเราก็ไปเอามาขยายครับโดยการตัดชำหรือว่าตอนกิ่งก็ได้ครับ
อืม อืม อืม
ผลที่ได้จากการเรียนรู้นั่นก็คือเกิดผลผลิตนะครับที่สวยงามแล้วก็มี มากมายพอสมควรนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนี่ก็จะเป็นการช่องทางในการที่จะนำผลผลิตเหล่านี้นะครับ นำไปสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับที่มีความ ตั้งใจที่ใช้เวลาว่างหลังจากเรียนเวลาว่างจากเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ มาทำตรงนี้นะครับก็ วิทยาลัยก็จะหาช่องทางในการจำหน่ายนะครับเพื่อให้ นักเรียนนักศึกษาเหล่านี้ได้เรียนรู้ว่างานฟาร์มไม้ดอกไม้ประดับเองก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ครับ
นอกจากนี้ครับในพื้นที่ของวิทยาลัยยังมีฟาร์มให้นักศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็ให้คนที่สนใจเข้าไปดูงานได้อีกหลายฟาร์มมีฟาร์มพืชผักฟาร์มพืชไร่ฟาร์มเห็ดฟาร์มไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็ฟาร์มปุ๋ยด้วยครับรวมถึงยังแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งภายในวิทยาลัยนะคุณผู้ชมปลูกดอกเก๊กฮวยเอาไว้เป็นสวนขนาดใหญ่เลยครับช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ดอกเก๊กฮวยบานเหลืองสะพรั่งทั้งหมดเปิดให้คนทั่วไปเข้าไปเที่ยวชมได้ด้วยรวมถึงวิทยาลัยเองก็นำนะครับดอกเก๊กฮวยเหล่านั้นเนี่ยเก็บเอาไปแปรรูปชงเป็นน้ำเก๊กฮวยแล้วก็เก็บดอกอบแห้งขายแบบนี้สร้างรายได้ในพื้นที่ของวิทยาลัยไปด้วยครับ